สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ผ่านทาง Facebook นะครับของเพจทั่วไทยนิว ขณะนี้ผมอยู่บริเวณ สนามของโรงเรียน บ้านดินก้องนะฮะตำบลวัง อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ขณะนี้เนี่ยมีการจัดเตรียมสถานที่กันนะครับนำเต็นท์โดมขนาดใหญ่มานะครับ เพื่อมากางนะครับ เดี๋ยวจะนำเก้าอี้นะครับ มาวางไว้เนื่องจากว่าในพื้นที่เนี่ย ฝนตกต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อคืนวานนี้ นะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ระดับ1ระดับ2สลับกันไปนะครับ นี่ ท้องฟ้านี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มืดครึ้มตลอดเลยนะครับ แล้วขณะนี้หลวงตาบุญชื่นนะฮะ เหลือระยะทางอีกประมาณ 5 กิโลเมตรกว่าๆนะครับ จะ เดินธุดงค์มา ถึงนะครับ จุดที่ผมอยู่ก็คือโรงเรียน บ้านดินก้องนะฮะนี่ มีกำนันนะครับ มีผู้ใหญ่บ้าน มีผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ แล้วก็ชาวบ้านนะครับ แถวนี้มา ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่อำนวยความสะดวกนะสวัสดีครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับสวัสดี อันนี้โรงเรียนนี้มีเป็นโรงเรียน ระดับชั้นไหนบ้างครับ
มีถึงป.6 ครับ
ป.6 ใช่ไหมครับนักเรียนกี่คนครับ
ครับผม นักเรียน63คนครับ
63 คน อันนี้ก็ส่วนมากก็เป็น เด็กนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ ในพื้นที่ทั้งหมดครับ
มีครูกี่คนครับที่นี่
ดู5คนครับ
ครู5 คนก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ อนุเคราะห์ให้ใช้สถานที่ เดี๋ยววันนี้นะครับ สนามหญ้าของโรงเรียนเนี่ยจะเป็นลานบุญลานธรรมเลยนะครับ ของเหล่าพี่น้องชาวพุทธที่จะเดินทางมานะครับสวัสดีครับพ่อกำนันครับสวัสดีครับเสื้อเหลืองก่อนนะครับนี่กำนันใส่เสื้อเหลืองนี่นัดกันมากับผอ.โรงเรียนหรือเปล่าไม่รู้กำนันศักดิ์นะฮะกำนันศักดิ์ตำบลวังนะครับกำนันครับฝนตกมากี่วันแล้วครับ ในพื้นที่
ประมาณ3-4 วันแล้ว
3-4 วันแล้ว แล้ววันนี้ฝนตกนี่จะมีปัญหากับการมาสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นไหมฮะ
ไม่น่าจะมีปัญหา
คาดว่า ไม่น่าจะมี
เพราะว่าน้ำยังปกติอยู่
ปกติแล้วก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยตามเส้นทางเนี่ย ฝนตกแต่คนก็ยังมานั่งต่อแถวกันกราบไหว้นะ
ใช่ครับ
ยอมเปียกเลยนะถือว่าศรัทธาของพี่น้องชาวสุราษฎร์เนี่ยโอ้โหแน่นหนามากเลยนะครับ ครับก็ขอบคุณนะที่อำนวยความสะดวกนะครับในสถานที่นะครับ ขอบคุณมากครับพ่อกำนันศักดิ์ครับอ้าวมาที่ผู้ใหญ่ต้อนะครับ ผู้ใหญ่ต้อนี่อยู่หมู่8นะครับ ผู้ใหญ่หมู่8ก็มาอำนวยความสะดวกเมื่อกี้นี้ผู้ใหญ่ อีกคนหนึ่งผู้ใหญ่หมู่ 2นะ
ใช่ใช่ครับ
ผู้ใหญ่เล่นี่ออกไปทำธุระเมื่อกี้นี่มาติดต่อประสานงานนะครับ ก็ลูกบ้านเรานี่มีชาวพุทธที่ศรัทธาในพุทธศาสนาเยอะไหมครับ
เยอะครับเยอะเยอะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินผ่านด้วยหมู่ 8แต่ว่าวันนี้ก็ต้องมาแล้วนะ
ครับผม ครับผม
เข้ามาในเขตพื้นที่นะครับรอยต่อนะครับขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ต้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
ครับผม
นี่ฮะก็กำลังจัดเตรียมสถานที่นะครับ
ผู้ช่วย
ผู้ช่
หมู่สอง
วยหมู่สองอ๋อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโอ้ ตอนแรกหมายเห็นถือล่มนะฮะหมุนล่มอยู่เป็นพิ้วๆนึกว่าเป็นรองนางนพมาศไม่ใช่
อ๋อ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
พรุ่งนี้จะประกวดอยู่แต่ว่าตอนนี้เขายกเลิกแล้ว
ประกวด เขายกเลิกไม่ให้ประกวด
ก็จะประกวดแม่ไม้
จะประกวดนางอะไรนางนพมาศ
นางนพมาศ
ไม่แต่ว่าไม่จริง
อ๋อ จะประกวดแม่ไม้ไม่จริง
ไม่เป็นวันเลย
ไม่เป็นวัน
ว่าเป็นบางเวลา
ไม่เป็นบางวันเลย
ไม่ ถ้ากันไม่ต้องไปประกวดไปบวชชีอยู่กับหลวงตาเลยแล้วกันไปเดินตามธุดงค์เลย
สาธุสาธุ
เอาช่วยกันนะฮะช่วยกันนะครับนี่พี่น้องชาวบ้านก็หลายคนก็มานะนี่เด็กนักเรียนกำลังเรียนอยู่เลยนะฮะเรียนอยู่ในโรงเรียนเลยนะครับ โอ้โหนี่ฮะจัดเตรียมเต็นท์โดมกันแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนนะฮะนี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะฮะภายใน โรงเรียนนะครับบ้านดินก้อง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านหน้าโรงเรียนกันหน่อยนะฮะว่ามีพี่น้องประชาชนชาวพุทธเนี่ยมานั่งรอกราบไหว้ ขอพรกัน มากน้อยขนาดไหนนะฮะตอนที่ผมมาเนี่ยก็คือใครที่ดู EP ก่อนหน้านี้นะฮะ ก็จะเห็นว่าถนนโล่งเลยจ้ะไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ นะฮะนี่เดี๋ยวเป็นโดมตรงนี้นะฮะเนี่ยจะทำวัดตรงศาลาที่มีพระพุทธรูปนี่นะครับก็เดี๋ยวจะตั้งโต๊ะนะครับแล้วก็นิมนต์หลวงตาบุญชื่นนั่งสวดมนต์ทำวัดที่นี่นะครับแล้วก็จะเอาเก้าอี้มาลงในเต็นท์โดมแห่งนี้เดี๋ยวคาดว่าเต็นท์จะไม่พอคงจะต้องเอาเต็นท์เล็กๆมาเสริมนะฮะเดี๋ยวผมประสานผู้ใหญ่เล่ก่อนนะครับ ว่าเป็นเจ้าของพื้นที่นี่มาแล้วมั้งเนี่ยผู้ใหญ่เล่คำนี้ใช่เลยนะครับ ไปแล้วเดี๋ยวเดินไปดูก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาหาเขานะครับเดินไปดูบรรยากาศข้างหน้าก่อนนะครับ เด็กนักเรียนกำลังเรียนอยู่ในโรงเรียนนะฮะตอนนี้ สวัสดีครับ นั่งรอนานยังจ้า
<laughs> เพิ่งจะมาจ้ะ
เพิ่งจะมาบ้านอยู่ที่ไหนครับ
เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่ค่ะ
อยู่ใกล้ๆนี่เองอ๋อเอาดอกไม้มาถวาย
จ้า
มีอะไรอีก
มีน้ำด้วยค่ะ
มีน้ำด้วยโอ้สาธุครับสาธุ
จ้า
อีก5 กิโลถึงแล้วครับ
จ้า
โอ้โหนี่ฮะ แป๊บเดียวนะครับเนี่ยมานั่งรอกันแล้วนะครับริมถนนนะครับ มาพอรู้ว่าหลวงตาบุญชื่นจะมานะครับพักโรงเรียนนี้ ผู้ใหญ่เล่ครับสวัสดีครับแหมเมื่อกี้กำลังจะเดินไปหาอยู่ผมว่าน่าจะได้เสริมเต็นท์นะ
ไม่ได้แต่นู้แล้ว
น่าจะได้เสริมนะ
ต้องเสริมใช่ป่ะครับ
ต้องเสริมแน่เลย
เสริมเอาเต็นท์เล็กนะครับถ้าเสริม
ก็ได้เสียงเต็นท์เล็กก็ได้
เดี๋ยวเป็นหมู่แปด
ได้ครับได้
ฮะ ไม่
ครับ
ได้จัดรถไม่ทัน
แรงร้อนอ่ะ
น่าจะไม่พอน่าจะไม่พอเต็นท์โดมสี่หลังไม่พอแน่
ไม่พอเดี๋ยวเอา
คาดว่าเพราะแล้วคนในพื้นที่แถวนี้ก็น่าจะล้นแล้ว
พอหมู่แปดยังที่นั่งเรียนต้องสร้าง
จัดรถไม่ทันเลยจะเลยนี่
ถ้าเสริมข้างละสองได้ไหม
มาไงเลยนี่
เสริม
ได้
มาไงเลยนี่
ยาวเลยข้างละสอง
โอ้ยบุญ
โอ้ยวนเอาแต่ก็ดันด้วยแต่ดันนะ
เดี๋ยวว่าเซ็ตโนต่อคอยคุณนู่นนะบอกให้ขอบคุณไอ้นู่นเซ็ตก่อน
ผู้ใหญ่ประสานเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เรื่องนี้ไม่ต้องกลัวแป๊บเดียว
เรื่องกว่านี่แม่บ้านเนี่ย
ครับใช่ไหม
สวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีกำลัง Facebook ไลฟ์อยู่ครับสวัสดีครับ
เป็นลูกสาว
ก็เป็นการจัดเตรียมสถานที่กันนะฮะนี่ผมนี่ใหญ่กว่านายอำเภออีกเพราะว่าใช้ผู้ใหญ่บ้านให้ไปหาเต็นท์มาลงได้ <laughs> หยอกนะครับหยอกกันเล่นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยได้ร่วมบุญกันถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนา
ขอเขาเรียกว่าประสานงานนะฮะเป็นการประสานงานนะฮะ นี่เดี๋ยวเดินไปชมนะฮะบรรยากาศข้างหน้านิดนึง
ให้หลวงตา
ครับ โอ้นี่เดี๋ยวรอข้างในเลยนี่เดี๋ยวรอนี่เลยรอรับตรงหน้าศาลาเลยเดี๋ยวพอท่านมาก็นั่งตรงหน้าศาลานั่นแหละล่มๆไม่ลองออกมารอ
ครอบครัวผม
ก่อนเลยอีกรอท่านมาแล้วค่อยมานั่งฮะ เนี่ยฮะเนี่ย อีก5 กิโลนะครับอีกประมาณ5 กิโลนะครับก็จะถึงแล้วนี่ฝนตกดูน้ำนะฮะเนี่ยฮะเดี๋ยวเห็นไหมฮะเม็ดฝนเนี่ย ปิเปาะปิเปาะอยู่นะฮะนี่ อ่ะเดี๋ยวไปดูการกางเต็นท์กันดีกว่า และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับผ่านทาง Facebook ไลฟ์นะครับของเพจทั่วไทยนิว มาฝนตกกันตลอดต่อเนื่องนะฮะเฉอะแฉะกันนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลนะฮะต่อความศรัทธา นะครับของ เหล่าพี่น้องชาวพุทธนะฮะในเขตอำเภอ ท่าชนะแล้วก็ในเขตอำเภอท่าฉางด้วยนะครับที่ จะเดินทางมานะฮะรวมถึงอำเภอไชยาด้วยเป็นอำเภอติดต่อกันนะฮะ หลายคนจากท่าฉางก็บอกเดี๋ยววันนี้จะมาอีก ไชยาก็บอกเดี๋ยววันนี้จะมานะฮะมาร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับ นี่กำลังกางเต็นท์ผมประเมินแล้วคาดว่าไม่พอ นะครับก็เลยขอเสริมนะฮะขอเต็นท์มาเสริม ไม่น่าพอนะฮะ นี่ตรงนี้เดี๋ยวตั้งโต๊ะนะหน้าพระพุทธนะฮะ ตั้งโต๊ะหน้าพระพุทธให้หลวงตาบุญชื่นนั่งสวดมนต์ กำนันครับกำนันไม่น่าพอครับผมประเมินแล้วน่าจะได้เสริมข้างๆหน่อย
เดี๋ยวไปเอาเต็นท์หมู่บ้านมา
โอ้ขอบคุณมาก หมู่8ใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ
หมู่8
ได้ครับ
ของหมู่2ยังแต่โครงแล้ว
<laughs> งบไปไหนหมดแล้ว
ก็กำลัง
หรือพังหมดแล้ว
ปรับปรุงไอ้ซ่อมแซมอยู่
กำลังซ่อมแซมนะครับ ก็ประเมินแล้วว่าไม่น่าจะพอนะครับ จริงๆถ้าสองเดิมเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยสองอันนะพอ อาจจะพอผมว่านะ นั่นเดี๋ยวไม่เชื่อลองดู
ผมว่าไม่น่าพอ
ไม่พอไม่พอ
ไม่พอ
นี่ได้ไม่กี่ร้อยคน
สัก1,000ได้อยู่เนี่ย1,000 พันก็ได้ครับ นั่งแอดเบียดแน่นๆหน่อยนะ โอ้ถ้าได้อย่างนี้สองโดมเรากำลังสวยเลยนะ ท่านถึงไหนคะตอนนี้อีกประมาณ5 กิโลครับเนาะประมาณ5 กิโลถึง
กว่าจะถึงนี่5 กิโล
ใช่
เลย ลาดวงของหางเราบอกป้าเหรอ
นี่นะที่มาตรงนี้เดียว
แต่ท่านเดินไวครับท่านเดินไวน่าจะประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็ถึง นะครับนี่ท่านผอ.โรงเรียนมา ดูงานเองนะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ อ๋อเป็นคุณครูที่โรงเรียนเหรอครับ นักเรียน63 คน
พอดี
เลขสวยเลยเลข9เลย63อ่ะก็ให้เห็นภาพบรรยากาศกันแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวผมขออนุญาตพักผ่อนสัก พักหนึ่งก่อนนะฮะเดี๋ยวลงตามมาแล้วต้องภารกิจแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านครับอ้าวใครที่อยากจะชมนะครับความคืบหน้าในขบวนก็เข้าไปดูลองเข้าไปดูในเพจของ123นะฮะฮอตนิวสุราษฎร์ธานีนะพี่เปียกเนี่ยกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับก็ไปดูกันนะฮะเป็นการนำเสนอฟรีเช่นกันนะฮะเพจของผมนะครับก็นำเสนอฟรี แล้วพี่เปียกก็มาเดินนำเสนอนะครับเรื่องราวของหลวงตาบุญชื่นนะครับความศรัทธาของพี่น้องชาวพุทธนะครับก็เข้าไปรับชมกันได้นะฮะสวัสดีทุกท่านครับ